วันที่แปดมกรา
ครับ อายุแปดสิบเอ็ดเนาะ
เนี่ย
ครบรอบวันเกิดแปดมกรา
นี่ต้นมัน
ชื่อต้นนี้ยังครับ
ต้นบักเหย้าต้นบักสบู่ดำ
ครับ ช่วยอะไร
เป็นบาดเป็นแผลเอาใส่รถ
ครับ ก็คือ
ปลูกง่ายตัดแล้วก็เหน็บเลย
ช่วย ห้ามเลือด
ฮะ
ห้ามเลือด
รักษาแผล
รักษาแผลครับ
ถ้าถ้าเป็นบาดเป็นแผลเนี่ยผ้าถือทำใดทำหนึ่งเนี่ยบ่เกินห้ามื้อ
ครับผม
กับถือไว้กว่านั้น
อืม
วันนี้มาล้มแท้บอกมาวันนี้ใส่หมูหมูเท่ากัน
ครับเองตัด
ตัวก้อนมันปาดหนีมัน
อืม ครับ
จะบ่ถือเส้น
อ๋อ
ปาดขาจังซี่
ห้ามเลือดอยู่ใช่ไหมงั้นเลย
อยู่อยู่
ครับ
อยู่
ไหน
โอ้นี่ต้นมัน
โอ้
นี่ต้นมัน
โอ้เดี๋ยวผมเอาก้าไปก็ได้พ่อ
นี่ต้นมันนี่ต้นมัน
ครับ ได้ได้งั้นเดี๋ยวผมขอก้าดีกว่า ไม่ไม่ต้องตัดไม่ต้อง เดี๋ยวผมเอาไปปลูกดีกว่า
เออ
ครับ
เอาเอาเบี้ยไปเลยเนาะ
ครับ เอาเบี้ยดีกว่าครับ
หลายเลยพุ่น
เดี๋ยวผมขุดเองตา ขอบคุณมากครับ
อ๋อ
ครับ เอาแค่ต้นเดียวพอ ขอบคุณครับ
ว่าเอาไปให้มันได้พุละต้น
ครับ
เอาไปทั้งสามเลยอ่ะ
ก็จะ <laughs> ขอบคุณครับตา